สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมา สาธิตนะครับวิธีการใช้แอปพลิเคชัน shopback เพื่อสั่งซื้อสินค้ากับ foodpanda ก็หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชัน shopback มาแล้วนะครับ ทีนี้ โดยปกติเนี่ยเวลาเราช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นบน Lazada หรือว่า Shopee หรือว่าสั่งอาหารจากทาง foodpanda เนี่ยนะครับเราก็จะสั่งทางแอปโดยตรง ทีนี้ผมจะมาสั่งอาหาร นะครับ กับ foodpanda แต่โดยเข้าทาง ตัว shopback ก่อนเพราะว่าทาง foodpanda เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด 8% ให้กับเรานะครับ ในค่าอาหารก็จะคืนเงินตรงนี้มาให้เราในกระเป๋าตามตัวอย่างเนี้ยผมก็สั่งซื้อ ข้าวสั่งซื้ออะไรเนี่ยครับในช่วงที่อยู่บ้านโควิด แล้วก็ ให้ foodpanda มาส่ง ก็จะมีสั่งครั้งก็ไม่ถึง100เพราะว่า ประมาณ 60-70 บาทก็จะมีเงินกลับคืนมาครั้งละประมาณ1บาทกว่าๆหรือบางทีก็ไม่ถึงบาทอะไรอย่างเงี้ยครับก็สะสมมา shopback เนี่ยก็คือว่าเขาจะให้เงินคืนเราเข้ามาในกระเป๋า แล้วถ้าครบ100บาทเนี่ย เราก็จะสามารถถอนออกมาได้นะครับก็เป็นแอปที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูก่อนนะครับวันนี้ผมก็จะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินนะครับก็คือเข้ามา แอปที่ foodpanda เดี๋ยวรอสักครู่จากนั้นนะครับ เราก็กดตรงคำที่ว่าเปิดแอปพลิเคชัน พอเปิดแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ก็จะเป็นมีร้านค้าที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับของเราถ้าใคร ต้องการให้เชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันเลยเนี่ยก็แนะนำให้ล็อกอิน ชื่อผู้ใช้ foodpanda ของเราเนี่ยผ่านแอป shopback ได้เลย ผมจะมาสั่งที่ร้านนี้นะครับ ราคาอาหารเท่ากันเหมือนกันเลยนะครับกับสั่งผ่านแอป foodpanda โดยตรงผมก็จะมาสั่งที่ก๋วยเตี๋ยว แล้วผมก็จะสั่งเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำตกรสเด็ด เส้น อะไรดี มีขาว1แล้วก็ เอาเป็น อันนี้ เส้นเหลือง จากนั้นก็กดดูของในตะกร้า นะครับ แล้วเราก็เลือกที่อยู่ ผมก็ชำระเป็นเงินสดนะครับให้มาเก็บเงินที่บ้านจากนั้นก็กดดำเนินการต่อ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า คือ ตอนนี้เงินใน Shopback ของผม มีอยู่ 4.73 บาทนะครับ เดี๋ยวเราพอเรา จ่ายเงินค่าอาหารแล้วเนี่ย จากกระเป๋าตรงเนี้ยจะเหลืออยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ
จากที่ก๋วยเตี๋ยวได้มาส่งแล้วนะครับ แล้วก็ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ผ่านไปประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดเงินนะครับ Cashback ที่จะกลับมาที่แอป Shopback ของเรา ว่า จากเดิมเนี่ย มีอยู่ 4 บาทไม่เกิน 5 บาทนะครับ เดี๋ยวดูว่าเงินเข้าหรือยัง ครับ ก็ มีเงินคืนเข้ามา ประมาณ 1 บาทนะครับ ก็ถือว่า เป็น ผมซื้อสินค้าไปประมาณ 60 บาท ได้เงินคืนกลับมา 1 บาทนะครับ ประมาณไม่ถึงบาทเต็ม 0.98 นะครับ ก็เนี่ยครับเป็นรายการที่ foodpanda คืนเงินให้เรา ในส่วนตรงนี้นะครับ คือผมมองว่าคือถ้าสำหรับคนที่ชอบซื้อของ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราสามารถแบบได้ cashback กลับมาได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ บางคนช็อปสินค้าใน Lazada เนี่ยเดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ บางคนช็อปใน Shopee อะไรก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งสั่งซื้อสินค้า ก็ดีนะครับ ก็ถ้าเราใช้แอปพลิเคชัน แอปอื่นๆอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าเรามาช็อปผ่าน Shopback เนี่ย เราก็สามารถ มีเงินกลับคืนมาในกระเป๋าเราด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจแอปนี้ก็ลองติดตั้งดูนะครับ สวัสดีครับ